คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม Robber Boy แล้วครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่ สิบสองแล้วครับ วันนี้มีทุนมา ห้าร้อย นะครับ จะมาลองเบ็ดหนักดู แต่เดี๋ยวจะค่อยๆเบ็ดไล่เบ็ดขึ้นไปครับ มาลองดูกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นไง เบ็ดสิบสองครับ เริ่มที่เบ็ดสิบสองนะครับ โอ้ย องุ่นมาแล้วครับ สองคอมโบ องุ่นอีกแล้วครับ องุ่นวาย โอ้โห โล่วาย เกือบหมดจอครับ องุ่นอีก โอ้โห สุดยอด โอ้โห สิงโตบานเลย ไปครับ เพิ่มเบ็ดหน่อยครับ สิบห้าไปเลย โอ้โห ดาบองุ่น หายไปครึ่งจอ แจกันต่อครับ สวยจัดเลยเมื่อกี้ ได้มาหกสิบห้าครับ ไปต่อครับ อยู่ที่เบ็ดสิบห้าอยู่ครับ โล่มาอีกแล้วครับ โอ้โห องุ่นครับ โอ้โห วันนี้เริ่มมาสวยเลยครับ แจ่มจริงๆ แตกขนาดนี้ ไปครับ เบ็ดสามสิบเลย ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงครับ เบ็ดสามสิบ โอ้โห เกลือจัด แจกันวายมาแล้วครับ หมุนฟรีไปหลายรอบเลย ดาบแจกันวายครับ สี่สิบบาท ไม่ค่อยคอมโบเลยครับ ลุ้นอยากให้เข้าโบนัสมากเลยครับวันนี้ มารอดูกันดีกว่า เข้าโบนัส เข้าฟรีสปินงี้ครับ ไปต่อครับ bet สามสิบ โอ้โห โล่วายองุ่น สี่สิบครับ แต่ไม่เข้า combo combo เดียวตลอด โล่มาแล้ว องุ่นมาไหมองุ่นไม่มาครับได้โล่แทนครับ องุ่นโอ้โห เสียดายสิงโตลงมาไหมเนี่ย หูยดาบวายแจกันสุดจัดเลยครับ หูยโลต่ออีก หืมเฉือนไป แตกดอกนี้ ร้อยสี่สิบ ไปต่อครับเบ็ดสามสิบ พอมีทุนบ้างครับห้าร้อยแล้วก็เบ็ดเยอะหน่อยครับ โลมาอีกแล้วสองคอมโบแล้วครับ องุ่นได้ต่อครับองุ่นวายครับ โอ้โหไปแค่สามครับขาดอีกแค่คอมโบเดียว โล่มาอีกแล้วครับวาย จากการดาบต่อครับโอ้โหสวยเลยครับ โอ้โห ทำไมไม่เป็นโล่หรือดาบ โล่แจกันอีกแล้วครับ ยังอยู่ที่เบ็ดสามสิบครับกดเรื่อยๆก่อนครับ โอ้ย เกลือ เบ็ดสี่ห้าเลย โอ้ แจกันมาครับ องุ่นต่อครับ ตอนนี้อยู่ที่เบ็ดสี่ห้าครับ ค่อนข้างที่จะพบเจอแต่ความเค็มครับแจกันมาแล้วครับ โอ้โห มงกุฎวายองุ่นครับ ชุดใหญ่ สวยงามจริงๆ โอ้เบ็ดสี่สิบห้านี่ จะรอดไหมครับ ลองดูก่อนครับ องุ่นมาแล้วครับไม่รอดก็ล่วงครับคลิปนี้ทุนห้าร้อย เบ็ดแพงๆนะครับ โอ้โห แจกการลายนี้ไม่ได้ เสียดาย หืมนึกว่าเข้าโบนัส องุ่นมาแล้วครับ ตอนนี้ทุนหายไป เกือบครึ่งแล้วครับทุน องุ่นมาแล้วครับ โอ้โห สองรอบแล้วเกลือ ลดเบ็ดก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะไม่พอเล่น กลับมาที่เบ็ดสิบห้าครับ องุ่นแจกันครับ โอ้โห โลต่อครับ พอลดเบ็ดนี่ แตกดีจริงๆ ไปต่อครับ เบ็ดสามสิบ องุ่นมาอีกแล้วครับ ลุ้นยากเลยครับ กรอบทองมาบัง โอ้โห เกลืออีกแล้วครับ เบ็ดสามสิบ โลมาแล้วครับ วาย แจกันไม่มาครับ ตอนนี้ทุน หายไปครึ่งแล้วครับ จากการโล่วายครับ สวยครับช็อตนี้ โอ้โห ไม่คอมโบเลยครับ หัวร้อนแล้วครับ กดหยุด กดหยุดไปเลยครับ เพิ่มเบ็ดเลย จะได้หมดหมดไปเลย พัดไป โห ไม่ยอมให้หมดครับ แจกันมา โอ้ โล่มาครับช็อตนี้ ชุดใหญ่ โหย ยังกลับมาได้อยู่ครับ ทุนยังเหลือครึ่งนึงอยู่ครับ ไปครับ เบ็ดสิบห้าก่อน ต้องกลับมาปั้นกันใหม่ครับ โอ้โห จากการยังงุ่นวายครับ โลมาครับ สวยเลยครับ คอมโบ ไม่คอมโบแล้วเข้าแค่สอง จากกันครับ อยู่เบ็ดสิบห้าก่อนครับตอนนี้ โอ้โห โล่องุ่นครับ ครึ่งจอเลยครับ จากกันต่อครับ โอ้โห ยังพอฟื้นตัวได้นิดหน่อยครับ องุ่นแจกันครับ องุ่นอีกแล้วครับ เกลืออีกแล้วครับ โอ้โห เกลือ องุ่นมาแล้วครับ ไปครับ ค่อยๆไปครับ เบทสิบห้าก่อน อย่าเพิ่งวู่วาม จากการวายครับ โอ้โห มงกุฎ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ องุ่นครับ ไปครับ แจกันวายครับ ค่อยๆไปครับ รอลุ้นให้เข้าฟรีสปินหรือโบนัสสักรอบ ขอแจมๆหน่อย โลมาครับ องุ่นครับ โอ้โห ช่วงนี้ขาดทุนแล้วครับ ไม่ค่อยแตกแล้วครับ องุ่นมาแล้ว แตกแบบขาดทุนครับ อาการไม่ค่อยดีแล้ว โล่มาครับ แจกันมา ได้องุ่นต่อครับ ดาบด้วย โอ้โห สุดยอด เกลือจัดเลย เจอเบ็ดหนักเข้าไปครับ งานหนักเลย โอ้โห โล่ยาวเลยครับ ได้งุ่นต่อ โอ้โห สวยเลยครับ เกือบหมดจอเมื่อกี้ พอยังพอต่อชีวิตได้อยู่ครับ แต่การวายครับ ดาบแจกันครับ ไปครับ แจกันอีกแล้วครับ โอ้สิงโตไม่น่ามาบังเลยเมื่อกี้ สวยเลยถ้ามาดาบ องุ่นครับ วาย โอ้โห ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย แจกันครับ โอ้โห มงกุฎอีกแล้ว กรอบทองนี่แตกยากครับ องุ่นอีกแล้วครับ แจกันมาไหม โอ้โห มาคนละช่องอีก องุ่นดาบครับวาย ตามทุนคืนก่อนครับ เราถอดใจไม่ได้ครับ ต้องตามทุนคืน ตั้งเป้าไว้นิดหน่อยเอาค่าหนมพอแล้วครับ โอ้โห แจกันวาย องุ่นต่อครับ โอ้โห องุ่นยาวเลยครับ โอ้โห องุ่นสิงโตวายครับ โล่มาต่อครับ สวยครับ โอ้โห แจกันน่าจะอยู่อีกช่องครับ โล่ยาวๆครับ วาย อืม แจม ตอนนี้เหลือทุนอยู่ครึ่งนึงครับ จากที่เติมมาห้าร้อย ใส่เบ็ดหนักไปเลยครับ โอ้โห โบนัสเฉยเลยว่ะ เป็นไปได้ไงครับเนี่ย แต่เข้าโบนัสมาตีสิงโตมั่ง โอ้โห ได้โล่ ให้ตายเถอะ โล่อีกแล้ว โบนัสแตกแค่สี่ร้อยครับ ได้ทุนคืนแล้วครับ ตอนนี้มีอยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ยังไงก็ต้องไปต่อครับ กำไรนิดหน่อยก็เอาครับ แบบนี้มันยังน้อยไป เบ็ดหกสิบเลยครับ องุ่นมาแล้วครับ ลุ้นกันครับ เบ็ดหนักๆจะเป็นยังไง องุ่นมาอีกแล้วครับ โล่แจกันครับ เบ็ดหกสิบครับตอนนี้ มงกุฎโล่ครับ วาย โล่ไอครับ สามคอมโบแล้วครับ โอ้โห ไม่เข้าฟรีสปินอีก แตกไปห้าร้อยหกสิบครับ เบ็ดหกสิบต่อครับ แจกันโล่ครับ ดาบต่อครับ แจกันต่อ สวยครับ ตามคอมโบ ร้อยยี่สิบ ตอนนี้ก็ได้กำไรสองร้อยกว่าบาท โอ้โห อะไรวะน่ะ เป็นไม่ได้ไงเนี่ย แตกไปสองร้อยยี่สิบครับ โอ้โห เบ็ดหกสิบน่าจะไปต่อไม่ไหวแล้วครับ ผมว่าพอดีกว่าครับ วันนี้แค่นี้ก็พอแล้วครับ พอค่าขนม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ